ในชั่วโมงการเรียนรู้นี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างของธุรกิจค้าปลีกประเภทต่างๆ ได้แก่ ร้านค้าปลีกแบบดั้งเดิม ร้านค้าปลีกสมัยใหม่ เนื่องจากร้านค้าปลีกแต่ละประเภทมีการจัดการร้านที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปแบบการดำเนินธุรกิจ รูปแบบร้าน เงินลงทุน และเทคโนโลยีครับ ร้านค้าปลีกแบบดั้งเดิม การออกแบบและตกแต่งร้านแบบธรรมดาไม่ดึงดูดใจคนที่ผ่านไปมา และโดยส่วนใหญ่ไม่มีเครื่องปรับอากาศในร้าน การดำเนินธุรกิจแบบครอบครัว โดยส่วนใหญ่จะเปิดร้านค้าเพียงแห่งเดียว ใช้เงินลงทุนน้อย เนื่องจากเป็นร้านค้าขนาดเล็ก ไม่มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ จึงใช้เงินลงทุนน้อย การบริหารงานง่าย ไม่มีการนำเทคโนโลยีมาใช้บริหารหน้าร้านและคลังสินค้า การจัดวางสินค้าหน้าร้านไม่เป็นหมวดหมู่ ร้านค้าปลีกสมัยใหม่ การออกแบบร้านและตกแต่งร้านมีความทันสมัย สามารถดึงดูดใจให้คนที่เดินผ่านไปมาสนใจเข้าร้านได้ และภายในร้านติดตั้งเครื่องปรับอากาศ การดำเนินธุรกิจมีระบบ มีการทำธุรกิจรูปแบบแฟรนไชส์และมีหลายสาขา ใช้เงินลงทุนมาก เนื่องจากมีทั้งร้านขนาดเล็กและขนาดใหญ่ มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้จึงต้องใช้เงินลงทุนมาก การบริหารงานมีความซับซ้อน และมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารร้านค้าและคลังสินค้า การจัดวางสินค้าแบ่งตามหมวดหมู่และประเภทสินค้า จะเห็นได้ว่าร้านค้าปลีกแบบดั้งเดิม เป็นร้านค้าที่ใช้เงินลงทุนน้อย ไม่มีการใช้เทคโนโลยี การจัดวางสินค้าไม่ค่อยเป็นหมวดหมู่ ในขณะที่ร้านค้าปลีกสมัยใหม่ เป็นร้านค้าที่ใช้เงินลงทุนมาก มีการใช้เทคโนโลยี และการจัดวางสินค้าเป็นหมวดหมู่ครับ